ไม่อยากให้ความรักสะดุดหยุดทำสิ่งเหล่านี้ ข้อ 1 หยุดพูดประชดประชัน การพูดประชดประชันนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ย พังลงได้นะคะ ถ้าคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณมีความเคลือบแคลงสงสัยอะไรแฟนคุณคุณน้อยใจ คุณอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวเขา คุณไม่พอใจอะไรเกี่ยวกับตัวเขานะคะ คุณไม่ควรที่จะพูดจาประชดประชันแฟนคุณนะคะ คุณควรที่จะถามเขาไปตรงๆ ด้วยเหตุผล ด้วยน้ำเสียงที่นุ่มๆซอฟๆดีกว่านะคะ ซึ่งจะทำให้ คุณกับเขาเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้น และทำให้คุณเนี่ยได้รู้ความจริงมากขึ้น แต่ถ้าคุณเนี่ยไปพูดเหน็บแนมพูดประชดประชันเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเขาโมโหนะคะ แล้วเขารู้สึกเอือมระอาในตัวคุณ รับรองนะคะ สักวันคุณต้องโดนเขาเทอย่างแน่นอน ข้อ 2 นะคะ ขี้หึง ขี้หวง ชวนทะเลาะนะคะ การที่เราหึงแฟนเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงคนไหนเนี่ยก็ชอบด้วยถ้าเราหึงแบบว่าเล็กๆ เพราะมันทำให้แฟนเราเนี่ยรู้สึกว่าคุณยังรักเขา คุณยังแคร์เขาอยู่ และเขายังเป็นคนที่อยู่ในหัวใจของคุณเสมอ แต่การที่คุณเนี่ย หึงมาก หึงระแวงมากเกินไป เขามองผู้หญิงคนไหนก็ไม่ได้ เขามองผู้ชายคนไหนก็ไม่ได้ เขาไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยคุณต้องโทรเช็คตามจิกตลอด แม้กระทั่งเช็คกับเพื่อนเขาทุก 5 นาทีแบบนี้นะคะ เขาเนี่ยจะเอือมระอาได้ และก็ทิ้งคุณไปในที่สุด ข้อ 3 นะคะ ไม่ให้เกียรติแฟน ข้อนี้เป็นสิ่งที่แย่มากๆนะคะ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แล้วคุณไม่ให้เกียรติคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่หน้าที่การงานดีกว่า การศึกษาดีกว่า แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณเหนือกว่าแฟนคุณ คุณก็ไปข่มเขาไม่ให้เกียรติเขาอย่างเช่น พูดด่าทอเขาต่อหน้าเพื่อนเขาต่อหน้าเพื่อนร่วมงาน ต่อหน้าครอบครัวเขาแบบนี้แฟนคุณจะรู้สึกเสียหน้ามากๆ และเขาจะรู้สึกว่าคุณไม่ให้เกียรติเขา และคุณก็ไม่ได้รักเขาเลย และเขาก็จะทิ้งคุณไปอย่างที่สุดนะคะ ข้อ 4 นะคะ เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ทำตัวเป็นใหญ่ การที่คุณเนี่ยชอบเอาแต่ใจตัวเองอะไรเนี่ยคุณก็ต้องถูกเสมอนะคะ อย่างเช่น คุณโกรธแฟนคุณ ทั้งๆคุณเนี่ยเป็นคนที่ผิดแหละ แต่คุณก็ปิดมือถือหนีเขาไปเลย เขาไม่สามารถติดต่อคุณได้ เขากระวนกระวายใจที่ เขาไม่สามารถที่จะ เคลียร์ปัญหากับคุณได้นะคะ คุณทำแบบนี้ไม่ดีในที่สุดแฟนคุณก็จะเอือมระอาคุณ และก็บอกเลิกคุณไปในที่สุดนะคะ และนี่ก็คือพฤติกรรมนะคะ ที่ทำให้หนุ่มๆสาวๆเนี่ยโดนเทมากที่สุด ถ้าสาวๆหนุ่มๆคนไหน ไม่อยากอกหักซ้ำซากนะคะ หยุดทำพฤติกรรมแบบนี้นะจ๊ะ